หลังจากที่ตุนได้ไปทำความรู้จักกับอาหารการกินของชาวฮ่องกงกันในร้านแบบดั้งเดิมทั้ง 3 ประเภท ก็คือฉาชันเทง เต็งซัด แล้วก็ไตไผ่ตรงแล้วนะคะ น้องก้าวก็บอกว่าอยากจะให้ตุนได้ลองมาสัมผัสวัฒนธรรมการกินในบ้านของชาวฮ่องกงดูบ้าง น้องก้าวก็เลยพาตุนเดินทางออกจากย่านธุรกิจมาที่บ้านของครอบครัวของเพื่อนที่เรียนภาษาไทยด้วยกัน ชื่อว่าน้องคริสค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้คริสครับเป็นเพื่อนของก้าวที่เรียนภาษาไทยด้วยกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
ขอบคุณมากเลยค่ะ เอาปิดประตูกัน ครอบครัวของน้องคริสนะคะ เป็นชาวฮ่องกงแท้ๆ โดยทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยจะทำงานนอกบ้านกันทั้งคู่ หน้าที่การทำอาหารในบ้านบางครั้งจึงตกเป็นของคุณป้าคิตตี้ที่เกษียณแล้วค่ะ เมนูแรกที่คุณป้าจะทำนะคะ ก็คือซุปผักรวมที่ใส่หัวไชเท้า แครอทแล้วก็ข้าวโพด ภาษากวางตุ้งจะเรียกซุปแบบนี้ว่าชงหงโหลปากโป๊จู้จินท่อง และที่ต้องเริ่มทำซุปก่อนนะคะ ก็เพราะว่าการต้มซุปให้หวานแล้วก็อร่อยเนี่ย 1 หม้อจะต้องใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมงเลยค่ะ เนื้อสัตว์ที่ใส่นะคะ คุณป้าก็เลือกใช้เนื้อหมูค่ะ แต่ว่าคุณป้าจะเอาเนื้อหมูไปลวกให้สุกก่อนที่จะเอามาต้มในหม้อน้ำซุป เพื่อไม่ให้ซุปมีกลิ่นคาวค่ะ นอกจากซุปแล้วนะคะ อาหารเย็นวันนี้ก็ยังมีซีเหยาไก่เจ็กหรือว่าปีกไก่อบซีอิ๊ว ชอยซัมเฉาเหย่าหยูหรือว่าคะน้าฮ่องกงผัดปลาหมึก หมาไถโถเหยาหรือว่าหมูสับนึ่งใส่แห้วแล้วก็ปลาหมึกแห้ง และสุดท้ายนะคะก็คือฟ้านเขเฉาตานหรือว่าไข่ผัดมะเขือเทศเมนูประจำบ้านที่ชาวฮ่องกงทานกันบ่อยที่สุดน่าจะคล้ายๆกับที่คนไทยเราชอบทานไข่เจียวเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะคุณป้าคิตตี้ก็ให้ตูนได้เป็นลูกมือด้วยค่ะ เมนูนี้ชื่อว่า
番茄炒蛋。
ฟ้านเขเฉาตาน ตานคือไข่จะทำไข่ฟ้านเข มะเขือเทศมะเขือเทศผัดไข่ คุณป้าคิตตี้บอกว่าให้ตูนเอาไส้มะเขือเทศนะคะที่เป็นน้ำๆเนี่ยเพราะว่าคุณป้าบอกว่าเดี๋ยวเวลาเอาไปผัดแล้วมันจะเป็นน้ำเยอะเกินไปไม่อร่อย หลังจากเอาไส้มะเขือเทศออกเสร็จแล้วนะคะคุณป้าก็จะเริ่มทอดไข่ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ จากนั้นนะคะก็เอามะเขือเทศไปผัดกับกระเทียมเติมน้ำตาลแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศนิดหน่อย พอมะเขือเทศนิ่มนะคะคุณป้าก็ใส่ไข่เจียวลงไปผัดด้วยกัน และก่อนจะตักใส่จานคุณป้าก็จะโรยต้นหอมซอยลงไปด้วยค่ะ คุณป้าคิตตี้เล่าให้ฟังว่าอาหารฮ่องกงแท้ๆจะเน้นรสชาติของวัตถุดิบเป็นหลักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักเนื้อสัตว์หรือว่าอาหารทะเล เครื่องปรุงหลักๆก็จะมีแค่เกลือซีอิ๊วน้ำมันหอยเท่านั้น แล้วก็ไม่นิยมใช้เครื่องเทศกันเท่าไหร่ อาหารส่วนใหญ่นะคะ จึงปรุงด้วยวิธีการต้ม นึ่ง หรือว่าผัดกับน้ำมัน เพื่อที่จะรักษารสชาติแท้ๆของวัตถุดิบเอาไว้ให้ได้มากที่สุด อาหารกวางตุ้งแบบโฮมเมดมากมายเหล่านี้ก็เลยใช้เวลาทำไม่นานอย่างที่คิดเลยค่ะ น่ากินพูดว่าอะไร น่ากิน
睇落好好食。
ขายเราโหโหเซ็ก <laughs> แปลว่าดูน่าอร่อยอย่างงี้ป่ะดูน่าอร่อย ข้างนอกอะร้านอาหารเยอะมากเลย ปกติคนฮ่องกงเขาชอบทานข้าวข้างนอกหรือว่าทานในบ้าน
一般都係喺屋企食嘅，因為出去食啲嘢會肥啲啦，有陣時可能有味精啦，冇咁健康咯。
อ๋อ อืมปกติคนฮ่องกงกินข้าวที่บ้าน
แต่ข้างนอกอาหารแพงมากเลยนะ
出面啲嘢食好貴。
係啊。
<laughs>
<laughs> แพงอ่ะทำไมมันถึงแพงอะคะอาหารที่ทำข้างนอกแล้วอย่างนี้แพงไหมถ้าทำทานเอง
出邊啲嘢食貴係因為租貴啦、人工貴啦、呢個材料又貴啦，咁另外有時燈油火蠟，即係嗰個營運成本貴啦。
อืมเขาบอกว่าถ้าทำเองไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ประมาณ 200เหรียญ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้า ที่ข้างนอกอาหารแพงเพราะว่าค่าเช่าที่ฮ่องกงแพงมากแล้วก็
อ๋อ
เงินจ้างคน
ก็แพงอย่างนี้ถือว่ามื้อปกติไหมสำหรับ5คน
แพง
หรือว่านี่คือมื้อใหญ่
ปกติก็เป็น
ก็
ยัง
อย่างนี้
ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ประมาณนี้
เหรอที่บ้านก็ทำแบบนี้กันเหรอ
ใช่
อ๋อ ต้องทานอะไรก่อนไหมคะ ถ้าเริ่มทานได้เลยไหม
สิ
冇所謂，不過通常可能飲湯先咯。
อ๋อปกติกิน
ต้องกินซุปก่อน
ซุปก่อน
อ๋อ
ครับ 食飯
อ่า
食
ต้องพูด
พูดอะไรนะเซกฟา
กินข้าว
กันนะ
เออ 食飯食飯
เซกฟา เซกฟา
เย้
บอกว่ากินซุปก่อนมันจะสุขภาพแข็งแรงกว่า
อ๋อ มะเขือเทศผัดไข่นะคะ เมื่อกี้เห็นคุณป้าทำแล้วแบบหอมมากอะ ที่เราชื่นใจมันแบบสดชื่นมาก ไก่นึ่งซีอิ๊วแบบมันเงามากเลยอ่ะ อืม อร่อย หมูสับนึ่งใส่แห้วปลาหมึกแห้ง อ๋อ อันนี้คนไทยต้องชอบมาก เพราะมันมีกลิ่นแบบหอมๆเค็มๆอร่อยจริงเลยนะ ฝีมือการทำอาหารกวางตุ้งของคุณป้าคิตตี้จะว่าไปนี่ก็อร่อยไม่แพ้อาหารในร้านดังๆเลยนะคะตูนเลยไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเพื่อนๆของน้องคริสอย่างน้องก้าวแล้วก็น้องมิ้นถึงชอบที่จะมาทานอาหารเย็นกันที่บ้านนี้อยู่บ่อยๆ ตูนและทีมงานรายการวัฒนธรรมยั่วน้ำลายต้องขอขอบคุณครอบครัวของน้องคริสแล้วก็คุณป้าคิตตี้มากๆเลยนะคะที่อนุญาตให้พวกเรามาฝากท้องกันที่นี่ด้วยคน คุณป้าถ้าไปเมืองไทยโทรหาตูนเดี๋ยวตูนพาไปกินอะไรอร่อยอร่อย
ได้เลยสัก <laughs>
โอเค <laughs> ขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย แม้เกาะฮ่องกงจะเป็นสถานที่ที่คนไทยเราค่อนข้างคุ้นเคย โดยเฉพาะในหมู่นักช็อปนักชิม แต่การเดินทางมาฮ่องกงของตูนครั้งนี้ กลับให้ประสบการณ์ที่ล้ำค่ากว่ารสชาติแสนอร่อยของอาหารมากมายนัก น่าเสียดายค่ะที่ตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายของรายการวัฒนธรรมยั่วน้ำลายแล้ว ตูนและทีมงานรายการนะคะ จึงขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณทุกมิตรภาพ ความรัก ความเอ็นดู ที่ผู้คนมากมายมีให้กับพวกเราในทุกการเดินทาง และที่สำคัญที่สุด พวกเราขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับกำลังใจและการติดตามชมรายการวัฒนธรรมยั่วน้ำลาย มาจนถึงตอนสุดท้ายตอนนี้ ความอบอุ่น อิ่มใจ และความประทับใจเหล่านี้จะคงอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปค่ะ ถ้ามีโอกาสตูนและทีมงานรายการสัญญาค่ะว่า เราจะพาคุณผู้ชมร่วมเดินทางไปบนเส้นทางของข้าวปลาอาหารด้วยกันอีกครั้งให้ได้ แล้วมาหิวด้วยกันใหม่นะคะ น่ากินอะ